แน่นอนนะคะ เรายังคงอยู่กับสองหนุ่มยังวัยรุ่นอยู่เลยอะไม่รู้จะเรียกว่ายังไงต้องบอกวัยรุ่นนะ
ครับ
อ่าบาสบอลสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ เอาละทีนี้เริ่มได้ทำงาน
ครับ
อย่างที่ตัวเองใฝ่ฝันไว้ตั้งใจไว้มีความมีเป้าหมายว่า
อยากทำครับ
อ๋อเรื่องเรียนเต้นใช่ไหมฮะ
จะได้ออกอัลบั้ม ฮะเรื่องเรียนเต้น
ก็
เรียนเต้นนั่นลาออกเลยใช่ไหม
อ๋อก็ตอนนั้น อ๋อเราออกแค่
เริ่ม
ลา
เราออกแล้วครับ
เริ่มเริ่มทำ
ออกเลย
demo แบบอ่ะจริงๆจัง
ตอนนั้นเขาเป็นดีแดนซ์อะไรหรือยังหรือยังเขาเป็นสอง
น่าจะยังมั้งครับ
ยังยัง
ยังไม่เป็น
คือตอนนั้นผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องศาสตร์เต้นเลยครับ
ไม่มี
ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจว่าเขาเป็นอะไร
อืม อืมไม่เพราะเราดูแบบว่าเป็นฮิปฮอปวัยรุ่นดูวะผมเผ้าวัยรุ่น แต่งตัววัยรุ่นเขาก็นึกว่าจะมาแนว
อ๋อสมัยนั้นแต่งตัวเหมือนเหมือน
โอ้โหย
แต่งตัวยังไง
มันพนักหนึ่งเด็กก่อสร้างวะ
<laughs> เด็กก่อสร้างช่างคนชัด
ขนาดนั้นปะ ก็เลิกเรียนเลิกเรียนมาก็มาเลยครับ ใส่ชุดนักเรียนมาครับ
ๆอ๋อ
คนอื่นเขาจะดูอินเตอร์อินเตอร์
แล้วตอนนั้นมันมีความรู้สึกภูมิใจมากครับ มันจะมีบัตรเหมือนบัตรพนักงานแกรมมี่ครับแล้วเราแบบภูมิใจมากเลยเราใส่ไว้ในข้างในเสื้อเป็นสิริมงคลยิ่งกว่าพระอีกตอนนั้น
อืม
บัตร staff ครับที่มันเป็นเหลี่ยมๆ
เออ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 
ผมก็ ใส่ชุดนักเรียนครับแล้วก็ใส่ไป
แล้วตอนนั้นอยู่อยู่โรงเรียนอะไร
เต็มน้อมครับ
อ๋อก็ใส่ขาสั้นมาซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาครับ ใส่ขาสั้นมาเต้นครับ
แล้วแล้วทีนี้ทางแกรมมี่เขาเขาเขาให้ออกแค่สองคนหรือว่า
สองคนสอง
มีคนอื่นอีก
เขาให้สอง
สองคน
อ๋อเขาตกลงแล้วว่าเป็นฝาแฝดสองคน
คนครับ ครับ
ครับ
แล้วต้องเปลี่ยนชื่อไหมหรือใช้ชื่อบาสบอล
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เป็นเป็นเป็นบางแก้วเออเป็นชื่อวงบางแก้ว
เป็นชื่อวงเป็นชื่อวงเป็นบางแก้วครับ
มันมีที่มายังไงคะ
ตอนตอน screen test ครับเขาก็เห็นเราเอออาจจะแบบ
สกินเฮดเหรอ
ครับ
screen test ครับ screen test มาก่อน
สกินสกิน skinhead
screen test screen test ครับเขาก็มาบอกว่าเอ๊ะ
แกล้งแซวแซวเขาพูดเร็วนะเนี่ยคนเนี้ย
พูดเร็วมากครับจะพยายามอยู่เขาก็บอกว่าเออบาสบอลแบบเราทำเพลงมาใช่ไหมอยากให้เราทำเพลงมาแล้วก็ทำเพลงมาเสนอสองเพลง
อืม อืม อืม
ก็เห็นชื่อวงก็บอกอืมชื่อมันฝรั่งไปอะไรเงี้ยเขาอยากได้
คือพี่เสือบอก
ตอนนั้นใช้ชื่ออะไรคะ
ไทย
พารานามอลครับ
เอาพารานุมาวงเดิมของเรา
ก็ชื่อชื่อเดิมครับครับ
ๆวงเดิมวงเดิมครับ
มาไม่เอาน้องชายเข้ามาอีกคนนึงอ่ะ
เอามาครับตอน screen test ก็สามคนครับ
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่น้องยังเด็กมากครับ
อืมอืม
แล้วก็คุยกับพี่เสือพี่เสือก็บอกว่าชื่อวงมึงนี่ฝรั่งจริงว่าหน้ามึงไม่ฝรั่งอะไรประมาณนี้ครับก็บอกว่าพี่ว่าเอาชื่อไทยดีกว่าเงี้ย
อืม
บางแก้วบางแก้วเออ
ฮะพี่เสือเป็นคนคิดเลยเหรอ
พี่เสือว่าแต่
ครับ
เสือธนพลนี่นะ
พี่บอกใช่ครับก็ขอบคุณครับพี่เสือถ้าพี่ดูนะครับ
พี่เสือเราเลยครับ ก็พี่เขาเสือเราเป็นหมาไง
ครับ
อ๋อ
กับพี่เสือก็ตั้งชื่อว่าบางแก้วเออ
เจ๋งนะ
<laughs> ที่เขาเป็นเสือแล้วเป็นหมา
พอตอนพอพอพี่เสือบอกบางแก้วก็คิดชื่อหมานะเออแต่ก็เท่ดีนะ
เจ๋งนะ ใช่มันจำง่ายครับ
ตอนนั้นอะไรก็ได้แล้วแบบคน
ถามเขาไหมว่าทำไมเป็นบางแก้วอ่ะ
ไม่ถามเขาไม่อยากซอกแซก
ก็บอกว่าเขาบอกเขาคงเห็นว่าเราแบบซนๆอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยครับตรงไปตรงมาก็เลยว่าบางแก้วแล้ว
อ๋อ
บางแก้วแล้วก็ไป
กัน
search หาข้อมูลนะว่าบางแก้วแพงไหมวะ
อ๋อ
เอออย่างน้อยมันก็เอออย่างน้อยมันก็เป็นหมาหมาไทยที่แพงที่สุดในประเทศไทยหรือ
สามพันนะพี่บอลตอนนี้
เออ
เปล่าไม่รู้
ก็เป็นก็เป็นก็เป็นหมาไทยที่ที่สวยอ่ะ
ก็พี่บอล พี่บอลเอาราคาเทียบกับหมาวัดนะครับหมาวัดเนี่ยมันมันไม่มีราคามันก็ดูแพงนะครับ
เออเออก็ใช่ไง
อืม
แต่บางแก้วเป็นหมาที่ดีนะครับผมเคยเลี้ยงสามวันแล้วก็ไปคืนเขาครับ
อืม อ้าวทำไมอ่ะ
ไล่กัดชาวบ้านเขาไปหมดแล้ว
จริงๆเราจริงๆเราอย่าไปพูดอ้างอิงเขาเพราะว่ามีคนเอาพ่อมาขายอยู่เดี๋ยวคนไปซื้อ
อ๋อไม่ใช่ครับบางแก้วเป็นหมาที่ดีมากนะครับแล้วก็
เดี๋ยวเขาไม่เป็น อ่าถูกต้อง
เชื่องแล้วก็เป็นหมาที่แบบกตัญญู
อ่ะข้ามไปข้ามไป
อ่าสรุปแล้วพอเป็นพอเป็นบางแก้วแล้วใครเป็นคนดูแลชุดแรกพี่เสือดูแลเลย
เปล่าเปล่าครับเปล่าครับ
พี่เสือไม่ได้ดูแลครับ
อืม
ก็ในตอนนั้นก็มีทีมเพลงก็ที่ก็มีผมก็มีรุ่นพี่ที่ยังคงทำงานด้วยกันมาถึง
ทุกวันนี้อืม
จน ครับผม ก็เราก็บอกว่าในรอบไปแต่งเพลงแบบนี้มาซิผมก็กลับไปสองวันผมก็เอาเพลงมาเสนอ
อืม อืม
ก็เห็นความตั้งใจนะครับก็
ค่ะ
เริ่มไปออดไปเข้างัดไปร้องเพลงในห้องอัดแล้วก็บอกบอลเฮ้ย มันจะเหมือนจริงแล้วว่าก่อน
อืมแต่เหมือนจริงแล้วอะ
เหมือนจะเหมือนจริงแล้ว จนแบบอัดเพลงเสร็จแล้วจนแบบถ่ายปกเทปแล้วก็
คือออกออกเทปไปแล้วยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นนักร้องแล้วเลยครับยังงงๆแบบ
ยังงงอยู่ครับยังงง
เป็นนักร้องแล้วเหรอ
ยังงงๆอยู่เฮ้ยมันตามความฝันที่เราต้องอยากได้เลยใช่ไหม
ใช่ไหมตอนที่ออกเทปไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยครับรู้สึกเฮ้ยเป็นแล้วเหรอ
หรือเป็นเพราะว่าเรา ซ้อมกันมาหรือทำกันมานาน
คือตอนนั้นก็รู้สึกว่า
มันต้องไปตื่นเต้นบ้างสิ
ไม่ไม่ตื่นเต้นครับ
ชื่อมันไม่ตื่นเต้นเลยครับไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นเลยครับ
มันตอนนั้นไม่มีความตื่นเต้นเลยครับจน
กลัวจะทำไม่ดีอย่างเดียว
อืม
จนแบบก็อัลบั้มแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
เพลงแรกที่ร้องจำได้ไหมเพลงอะไร
รักครั้งแรก
รักครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครับ
แต่เพลงแรกที่ที่แต่งก็คือเพลงโกรธ
อืม
ในอัลบั้มนะครับคือก็มีตอนที่ผมทำ
แล้ว
demo มาที่เสนอเสนอค่ายเพลงเนี่ยก็มีเพลงที่ผมเคยใช้ในอัลบั้มที่สามที่เพลงว่าอธิบายผมแต่งไว้ตอนม
อืม
ห้า
อืมครับเพิ่ง
แล้วผมก็เอามาใช้อัลบั้มที่สาม
อืม
ก็ทำเสนอเสนอเสนอมา
อืม
ส่วนพี่ๆก็เห็นความตั้งใจเลยครับก็เลยได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะ แล้วในห้องอัดเราเล่นเองหรือเปล่าหรือว่ามีของคนอื่นเล่นกีตาร์เองเลยเหรอเล่นเล่นอะไรเองบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็มีก็มีกีตาร์กับเขียนร้องครับ
นี่กีตาร์ครับ
ก็จะต้องแบ่งงานกันเพราะว่าอย่างแกรมมี่เนี่ยคือเป็นบริษัทใหญ่ก็จะมีทีมผลิตเพราะนั้นก็ต้องแบ่งแบ่งงานแบ่งงานกันทำครับ
อืม อืม ชุดแรกออกมา เพลงแรกเลยที่เขาใช้โปรโมทคือเพลง
หน้าเสาธง
เป็นทีหน้าเสาธงครับผมแต่ teaser เนี่ยเป็นเพลง Thailand Standard ตอนนั้นคงก็จะแบบไม่ฝาแฝดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
งงๆเป็นแบบไทยๆหน่อยครับก็เป็นเพลงอัลบั้มแรกก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่
ที่คนพูดถึงนะคนก็พูดถึงพูดถึงก็ก็แจ้งเกิด
ที่ดี เป็นเป็น เป็นเป็นแบบว่า
ครับ
สองคนแจ้งเกิดคือคนรู้จัก
ก็ ประสบความสำเร็จครับก็ ก็เคยไปเล่นที่ต่างจังหวัดแล้วได้เล่นเพลงตัวเองแปดเพลงครับแล้วคนร้องได้แปดเพลง
เออ
ในอัลบั้มแรกครับก็รู้สึกโอ้ดีใจมากเลยครับตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นแล้วรู้สึกยังไงจากสิ่งที่เราเคยคิดไว้ตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ย นี่คือความฝันที่เราจะได้ทำพอได้ออกคอนเสิร์ต
มัน
ก็ออกแล้วมันไม่เหมือนที่คิดเลย
ได้เล่น
มันมันเป็น
นะฮะ
เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อย่างอีกแบบนะมันก็เหมือนกับว่าต้องทำให้ดีที่สุดอะไรครับ
มัน ใช่มันจะเป็นเรื่องของแบบเรื่องความเครียดแหละฮะว่าเราต้องตั้งใจ
ย้อนกลับไปวันที่เราไปที่ผับแล้วเราบอกว่าโอ้โหคนเขามารอดูวงนั้น
ครับ
ครับ
เรารู้สึกยังไงมีคนมารอดูเราเหมือน
เอ่อตอนที่ผมออกเทปแล้วผมเห็นคนมาเยอะๆผมรู้สึกเฮ้ยผมดีใจมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเราทำเฮ้ยมันเป็นมันเป็นแล้วหรือเปล่าแต่ผมจะเป็นคนแบบว่า ของที่นี่ที่เดียวมั้ง
อืม
เราไม่รู้ว่าประเทศไทยมันใหญ่อย่างเงี้ยครับ
แล้วคือไปเล่นแบบส่วนใหญ่เล่นงานกาชาดแล้วก็เราก็ไม่เคยรู้ว่าการเป็นศิลปินต้องไปเล่น
คนมันเยอะ อะไรขนาดนั้นเนี่ย
อะไรเรานึกว่าการเป็นศิลปินคือได้เล่นคอนเสิร์ตเจ็ดสีเล่นคอนเสิร์ตทีวีห้าอะไรเงี้ยในใน
คือจบแล้ว
ทีวีห้า
ในความคิด คือมันดูนานครับ
เออ เออ
ก็
ไม่นานหรอกพี่กับสิบห้าปี
ถ้าผมเกิดทันโลกดนตรีผมก็คงไปอยู่โลกดนตรีครับแต่
โลกดนตรี
จริงๆอยากเล่นมากเลยนะ
แต่โลกดนตรีดู majung majung มีเยอะ
อื
อ่าต่อต่อ
ม
โอเคต่อครับ
อ่ะ
ก็คือว่าก็แบบไปทัวร์คอนเสิร์ตจนแบบ งงครับแบบไปไปสัมภาษณ์วิทยุก็มีคนมาขอมาตาม
อืมอืม
ขอลายเซ็นมาคนขอถ่ายรูปไปเล่นคอนเสิร์ต งานกาชาดคือคนแบบห้าหกหมื่นคนเงี้ยก็แบบ ตกใจก็งงๆนะครับ
อืม
แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
แต่เราก็ไม่ประมาทใช่ไหมเราก็เล่นของเราคือคือ
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบขาดตกบกพร่อง
คือ คือตอนนั้นรู้สึกว่าเล่นดนตรีสนุกมากครับเหมือนกับว่า
อืม
มันเหมือนเราเจอโลกใหม่ทุกวันครับ
อืม
สถานที่ใหม่ๆทุกวันเหมือนกับว่า
ตอนนั้น
สนุกสิบแปดครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดแล้วคู่แข่ง ช่วงนั้นช่วงนั้น
ตอนที่ผมออกเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่เทปผีอ่าตอนนั้น
มายัง
แล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เขารณรงค์เทปผีแล้วปีสี่สิบห้า ก็ตอนที่ผมออกมาก็มีซีรีส์ฟู
อืม
ใช่ไหมครับตอน
ก็มาร็อกเลยอืม
ก็มีผมแล้วก็มีอ่ารู้สึกว่าจะมี กะลานะ
อืม
ประมาณนั้นครับแล้วก็มีคลาสคลาสนี่ก่อนสักสี่ห้าเดือน
อืม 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 แต่เราก็เหมือนกับว่าเราก็ยังได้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 ออกมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็คนก็
ก็ยังก็
คนก็ คนก็
ครับ
ถือว่าถือว่าเป็น ฝาแฝดที่คนพูดถึงอะบางแก้วอะ
ครับ ครับตอนนู้นนะครับ
อืมจากวันนั้นออกอัลบั้มมากี่ปีคะออกอัลบั้มกี่ชุดคะ
ปีเออกี่ชุดครับ
ก็ออกทุกปีครับ สี่ห้าสี่หก
เนาะปีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อืม
ออกทุกปี
อุ้ยแสดงว่าแสดงว่าเอองานไปเร็วแล้วเนี่ยออกทุกปีเพราะบางคนสองปีสามปีถึงจะออก
คือพอออกด้วยความนี่นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนกับเราอยากทำสิ่งใหม่ๆ
ออก นี่คือเหตุผล
อืม
เราทำเราเราจะเจอเจอแบบนี้ตลอดคือแต่งเพลงเข้างัดทัวร์คอนเสิร์ตโปรโมทแต่งเพลงเข้างัดเราเจออย่างเงี้ยเป็น format
อืม
ห้าปี
เดิมตลอด
อื
ติดกัน
มไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลย
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่มีแบบแตกแตกไปเล่นเอาหน้าตาก็ดีแตกไปเล่นละครไปเล่นอะไรมีไหม
หน้าอย่างนี้หน้าตาดีครับ
กลัวผู้จัดเขาจะ
ฮะ
กลัว
อย่างนี้หน้าดีครับ
กลัวเดี๋ยวเขาจะไปทำ
พี่ ป้าไม่โกหกป้าเนี่ยป้าได้แล้วเนี่ย
กลัวผมไปทำผู้จัดเขาจะเหนื่อยครับ
ไม่ไม่มีติดต่อไหม
เคยมีครับมีหนังมีอะไรเงี้ยครับ
เคยมีมีหนังอะไรครับ
อืมแต่ก็ไม่ได้ไป
มีครับ
ไม่ได้ไปครับ
แต่ก็ไม่ไปมีเรื่องที่อยากเล่นแต่สรุปผู้ใหญ่ไม่ให้เล่นแต่เรื่องที่ไม่อยากเล่นเขาให้เล่นก็เลยไม่เล่นครับ
ไม่เล่นไหมเอาไม่เล่นเป็นเด็กดื้อไหม
ไม่เล่นครับ
ไม่ดีครับ
ไม่ดื้อครับเป็นตัวของตัวเอง
นี่มีแบบว่าเขาสั่งให้ทำนี่มีไม่ไปค้านไม่เอา
เคยเล่นหนังเรื่องหนึ่งครับชื่อหนังเรื่องว่าหนีตายไปกับเธอครับบางแก้วเป็นศิลปินวงแรกที่ได้เล่นหนังซีดีนะครับไม่ใช่หนังซีดีแบบนั้นนะครับหนังซีดี คือเมื่อ
อ๋อที่ตอนนั้นเขาไปอยู่ฮิตอยู่ช่วงหนึ่งที่
นะ
เออ
ทำ
นั่นครับ
เราเป็นคน
เป็น
ก็ผมเป็นคนบุกเบิกและเป็นคนที่ทำให้ตลาดนี้ปิดลงครับ
บุกเบือทุกก็ดูความประสบความสำเร็จไหมล่ะครับ
และทำให้ตลาดนี้ปิดตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ
เอ่อออกอัลบั้มมาห้าชุดบอกได้ไหมว่าอะไรคือ signature ของบางแก้ว
อ่าภาษาเพลงครับ
ภาษาเพลงเป็นยังไงอะ
เสียงภาษาเพลงคือเพลงเราเนี่ยเป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังง่ายๆเนื้อเพลงเราไม่ต้องแปล คือคำเราจะเป็นคำแบบ
อย่างเช่นอายกตัวอย่าง
คืออ่า
สมมติว่ารักเธอบนดาวอังคารเนี่ยคือคำที่ต้องแปลฮะ
อืม รักเธอบนดาวอังคารต้องแปลสมมติอ่า
สมมติสมมตินะฮะแต่เรา
นะฮะ
ของเรา
ก็คือแบบ อกหักก็คือเอ้ยฉันถูกทิ้งหรืออะไรเงี้ยคือคำที่
อืม
ไม่รักก็บอกไม่รักอย่าทำให้ฉันเข้าใจผิดมันเป็นเหมือนคำ
พูดได้ยินปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ซับซ้อน
อ่า
พูดครับคือ
เลยครับคำพูด
ตรงๆเลยบอก
คือ
ครับ
ตรงๆพูดตรงไปตรงมา
ผมผมเป็นคนเขียนเพลงแบบสไตล์เหมือนเหมือนพูดครับพยายามจะสื่อสารแบบวิธีพูดครับอะไรครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คงเป็นเรื่องของ character เสียงเพลงเสียงแล้วก็ไม่ไม่ได้พิสดารเท่าไหร่ก็
ใช่ครับเป็นนักดนตรีที่ร้องเพลงได้ประมาณนึงครับ
เป็นนักดนตรีนะคือจะบอกผมเป็นนักดนตรีที่ร้องเพลงได้ครับไม่ใช่นักร้องที่ร้องเพลงเก่งๆแต่เพียงแต่ว่ามีมีความฝันมีความตั้งใจเราก็ทำได้แค่
อืม อืม
ที่เราทำได้
ก็ดีที่สุดของเราเท่านั้นเองครับ
ณช่วงช่วงนั้นเลยครับ
อืม ค่ะแล้วเราก็จะแบ่งกันร้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
มีเคยแย่งกันร้องไหมอยากเอาบาสอยากร้องเพลงนี้ทำไมบอลต้องร้องบอลเนี่ย
ไม่เคยเลยครับไม่
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
เคยเลยครับ
เพราะว่าเวลาแต่งเพลงสมมติว่าเพลงนี้แต่งให้บอลร้อง
มันก็จะ
ก็จะรู้ว่าบอล
ส่วนใหญ่บาสแต่งเหรอ
ผมแต่งทุกเพลงครับ
บ้าแต่งหมดเลยครับ
ครับ
อืมแล้วบอล
ผมพวกเรียบเรียงเล่นเล่น
บอลก็จะเป็นเรียบเรียงครับ
เรียบเรียงอืม
อะไรพวกนั้นครับ
ผมจะเขียนเนื้อร้องทำนองแล้วก็อัดกลอง
อ๋อแล้วพอบาสเขียนบาสก็จะนึกว่าอ๋อเพลงนี้ต้องเหมาะกับบอล
อัดกลอง เพลงนี้บอลบอลบอลจะรู้ว่า feeling นี้ต้องเป็นบอลคำร้องแบบนี้ต้องเป็นบอล
เออเว้ยแล้วแล้ว character สองคนที่ต่างกันชัดเจนอ่ะ คืออะไรอ่ะ
หยินก็หยางนะครับ
นั่นคืออะไร
ผมนี่จะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมุทะลุดุดันครับบอลจะเป็นคนแบบเนิบๆครับนี่จะเป็นถ้าเป็นสามก๊กก็คงเป็นคงเบ้งนะ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่าจะเป็นนักรบอย่างเดียว
อ่า
บอลจะเป็นคนแบบนิ่งๆไม่ค่อยอะไร
นิ่งๆแต่แบบว่าอาจจะแบบไหลลึกก็ได้นะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
มีไหม อ่ะออกมาห้าอัลบั้มคอนเสิร์ตที่ประทับใจที่สุดเท่าที่เคยผ่านมามีอะไร
คอนเสิร์ตที่ประทับใจคงเป็นคอนเสิร์ตแรกมั้งครับ
อืม
ครั้งแรกที่เล่นคอนเสิร์ตเลยครับ
แล้วคนเยอะๆอะไรเงี้ย
แล้วคนเยอะก็งงแบบ เฮ้ยคนมาดูแล้ว
อืมมีทำอะไรที่มันแบบแตกตื่นแบบเฮ้ยเราทำไปได้ไงเนี่ยมีแบบหลุดหลุด
คือตอนนั้นผมออกเทปก็คือผมจะมีความคิดว่า เต็มที่นะ
อืม
ต้องเอาให้ดีต้องให้ดีต้องให้ดีเท่านั้นเลยครับ
ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีก็ ขอให้ดีครับ
ขอให้ดี เจาะเลยครับจะไม่ได้คิดอะไรครับ
ก็เล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงมาถึงจุดเนี้ย
เขาไม่เคยตามเลยครับ
ไม่เคยเลยเหรอไม่เคยมาดูคอนเสิร์ต
ไม่เคยนะเคยงานเดียวครับ
เคยเห็นครั้งเดียวครับ
อืมคือเขาก็ปล่อยนะเพราะว่าลูกได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ที่ต่างจังหวัดเลยครับ
ครับ
ไม่เคยตามไม่เคยอะไรครับ
อืมส่วนตัวบาสบาสชอบเพลงไหนหวงเพลงไหนโอ้ต้องยังไงไปคอนเสิร์ตต้องร้องเพลงเนี้ย
อ๋อห่วงก็ไม่มีครับแต่ถ้าเกิดที่ต้องร้องใช่ไหมครับรักครั้งแรกนะครับผมก็มีรักครั้งแรกอธิบาย
อธิบาย อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ในอัลบั้มเตรียมใจ
เตรียมใจในอัลบั้มครับ
อะไรครับพี่ชายนะครับอะไรครับประมาณนั้นครับ
อืมบอลนะคะ
น้ำเน่าเงาจันทร์หวังเล็กๆหวานใจ
พวกเราเล่ามาใจ ถูกต้องครับ
อะไรนะพี่บอล
อันนี้ตอบแทน
ตอบแทน
อะไรอะ
ผมผมต้องตอบแทนเขาครับ
อ๋อเหรอ
การสดโทษ
เพราะผมเป็นเป็นเลขาเขาครับ
อ๋อต้องตอบแทนบุญคุณ
ใช่ครับต้องตอบแทนคุณครับ
เป็นเลยครับ
อ่า
ก็ประมาณนั้นครับ
มีอะไรขำๆประทับใจที่เกี่ยวกับแฟนเพลงไหม
มันมีเรื่องขำแต่มันขำไม่ออกครับก็คือว่ามีน้องคนหนึ่งหลังจากเขาอ่าซึ่งต่างจังหวัดเวลาเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีน้องๆเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามอ่า
ล้มไหมครับ
แล้วมัน ล้ม แล้วเวลาล้มก็คือคันหนึ่งก็ไปกันหมดเลยครับ
อืม
มันก็ขำไม่ออกนะครับ
อืมแล้วเขาเป็นอะไรไหม
ก็คงถลอกนะครับ
ไม่ทราบ เจ็บๆนะครับ
มันรถมัน
แล้วเราหยุด
แต่ล้มมัน
เกี่ยวนะครับ
ดูไหม
ดูครับ
ดูครับแล้วก็ตู้เข้าไป
ไม่ต้องไปครับ
หยุดแล้วลงไปช่วยไหมไม่
โอ้ไม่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 ครับ
แล้วแล้ว
ลงไม่ได้
อยากจะช่วยครับแต่ไม่รู้จะช่วยไงครับ
รู้สึก อืม
แต่ต้องไปเรียนพยาบาลก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปฐมพยาบาลผิดวิธี
<laughs> สรุปแล้วเออเราเหมือนกับว่าทำอัลบั้มมาห้าชุด แล้วก็หายไปนะนี่ถ้านับนับจากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะห้าหกปี
ครับ ครับแต่คือที่ผ่านมาคือสมมติเราเราออกเทปล่าสุดก็คือปลายปีสี่เก้าก็คืออ่ะสักห้าสิบแล้วกันคิดง่ายๆเราก็เล่น
ประมาณครับ ห้าสิบ ดีไป
ห้าปีนะ
คอนเสิร์ต เราเล่นคอนเสิร์ตถึงปีประมาณสัก ห้าสองห้าสามครับ
อืม
แล้วความจริงเราก็ทำเพลงตลอดเวลาความจริงอ่ะอัลบั้มที่เราทำเสร็จแล้วคือปีห้าหนึ่ง แต่เรารู้สึกว่า ด้วยความที่ตลาดเพลงเปลี่ยนกระแสเพลงเปลี่ยนก็เลยพักโครงการรื้อใหม่ไม่ทำ
อืม
เคยคิดจะเลิกไม่ทำแล้วด้วย
อืม
เคยคิดจะไม่ทำแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เจอคนถามพี่ไม่ออกเทปแล้วเหรอ
อืม
พี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอนี่คือเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ก็เลยมีเหมือนก็ฮึดกลับมาทำอีกรอบหนึ่งก็คือมาแต่งเพลงแต่งอะไร
อืม อืม คือตอนนี้ก็เริ่มฮึดกลับมา
คือความจริงอัลบั้มเนี่ยผมทำเสร็จตั้งแต่
อ่า
ปลายปีห้าสามครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่มันมีเขาเรียกว่ามีปัญหาบ้านเมืองครับ
อืมอืม
มีไฟไหม้มีน้ำท่วมความจริงอัลบั้มนี้เสร็จตอนอ่าปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
จะทำ
เจอน้ำ
น้ำท่วม
ใหม่หมด
ท่วม
บ้านผมก็
สองเมตร
สองเมตร
เจอไหม
โดนครับ
เจอน้ำท่วม
น้ำในบ้านผมสองเมตรนะห้องอัดพังหมดครับ
ห้องอัดพัง
เหรออยู่แถวไหนอะ
ลำลูกกาครับ
ลำลูกกาครับ
โอ้โดนเต็มเต็มเลย
ลำลูกกาตอนนี้เรียกว่าลำลูกกาซิตี้ครับ ฝัดเวครับตอนนี้
อ่า อ่านั้นเดี๋ยวเรามาคุยว่าในช่วงที่หายห่างหายไปมีได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับดนตรีอีกหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ